สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็งงละสิว่าทำไมเปิดคลิปอย่างนี้อ่าฮะ และนี่คือหน้าตาของน้องๆเหล่าคนที่ทำแบรนด์นะคะ วันนี้จะพาไปดูกาแฟกัน นี่คือเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์สุดสวยของเรานะคะ ติดตามเพจด้วยนะทุกคน
ติดตามเพจโนรีดาแบรนด์ด้วยค่ะ
ก็ติดตามไปเลยสิจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูกาแฟวันนี้นะทุกคนนี่ก็คือเริ่มแรกก็คือหิวกันแล้วทุกคน ก็คือไปกินข้าวก่อนนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราจะไปดูเมล็ดกาแฟกันนะคะ ทุกคนว่าเมล็ดกาแฟเป็นยังไงนะคะทุกคน ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มาถึงที่แล้วค่ะทุกคนนี่คือเมล็ดกาแฟตากแห้งนะคะ ก็จำไม่ได้ว่ามันคือโรบัสต้าหรือเปล่าจำไม่ได้นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็ปริมาณประมาณนี้นะคะดิฉันก็จับไปเลยสิคะนี่คือกาแฟค่ะทุกคนเมล็ดกาแฟตากแห้งนะคะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้เห็นเมล็ดตากแห้งใช่ไหมทุกคน อันนี้คือเมล็ดที่ตากเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่คั่วนะคะ ทุกคนก็นั่งดูกันเลยสิจ้าดมกลิ่นกันไปเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของเมล็ดที่ยังไม่คั่วเนาะ นี่ก็นั่งดูนั่งชมกันไปเลยนะคะ ทุกคน พี่เสื้อเหลืองนี่ก็คือพี่คนที่เป็นเจ้าของนะคะ และอันนี้คือเมล็ดกาแฟที่คั่วแล้วค่ะทุกคน คั่วเสร็จก็บดไปเลยสิจ๊ะ นี่คือเมล็ดกาแฟที่เมื่อกี้คั่วแล้วก็มาบดนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่นะคะ ทุกคนก็จะได้ชิมกาแฟที่ พี่ๆเขาเพิ่งบดไปให้นะคะ มันก็จะหอมหน่อยๆนะคะ ทุกคน ไม่ใช่คอกาแฟแต่ก็รู้สึกฟินเหมือนกันนะเนี่ย ถึงก็ฟินตามเสียงโอเปร่าเลยสิคะ อันนี้คือบรรยากาศของการที่มาชมกาแฟนะคะงงละสิไม่ได้รีวิวไม่ทันนะคะ เพราะว่ารีบทำคลิปมาก เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะทุกคน
เดินทางต่อใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ร้อนมาก
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเดินทางไปต่อที่ไหนนะคะ
เราจะไปดูสวนกาแฟโรบัสต้านะครับ เมื่อกี้เราไปชิมมาแล้วค่ะรสชาติมันแบบโอ้โหเข้มข้นมาก
เจ้มจนใช่ไหม
กินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันดีดหัวใจคือ
โอเคเราไม่ทำอีกแล้ว จะดีอย่างเดียวเลย คนขับเป็นไงคะ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ไหนคะ
เราอยู่ที่สวนกาแฟนะครับ
มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกาแฟกันนะคะ ใช่ไหมน้องโจ๊ก
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกาแฟโรบัสต้าครับผม
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสวนกาแฟกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมป้ายก่อนเข้าไปในสวนกาแฟดีกว่า นี่คือป้ายกาแฟนะคะ และนี่คือป้าของอีฉันเองค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็เดินไปเลยสิจ๊ะรออะไรจ๊ะ
เราแปลงมา
ข้อต่อที่มันกี่ข้อต่อหรือมันจะสมบูรณ์อ่ะ
สมบูรณ์ 12 ขึ้นไปเป็นกาแฟที่สมบูรณ์เป็นกาแฟที่ดก เป็นข้อดี ถ้ากาแฟไม่ถึง 12 ข้อเป็นกาแฟที่ไม่มีคุณภาพ
ร้อนนะ
ร้อน
มดกัดค่ะตอนนี้
มดกัดมดกัด
แบบ
เอาไปศึกษา
ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ขอกิ่งกลับไปศึกษาหน่อยละกันนะคะ
ให้มันอย่างนี้ได้ไหม
ก็
ประมาณนี้ได้ไหม
นี่ก็คือกิ่งที่ได้มานะคะ ทุกคน อีฉันก็แยกไม่ออกเหมือนกันเขาคือกิ่งสายพันธุ์อะไรนะคะ
เอาไปสองอย่างได้ไหม
ก็ได้มาทั้งหมด 2 สายพันธุ์นั่นเอง
มันเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
นะคะ น้องๆก็จะเอากลับไป
ไม่เหมือนกัน
เนื้อเยื่อคือมันเล็กกว่า
ศึกษากัน
แต่มัน
ใช่ไหม
นะคะ
คือสายพันธุ์เดียวกัน
นี่ก็คือเมล็ดกาแฟที่เราได้มานะคะทุกคน
แต่ที่มา การที่มา
เป็นไงกันบ้างล่ะคะ นี่ก็คือกาแฟที่เราได้กันมาวันนี้ นอกจากที่จะได้ความรู้แล้วนะคะ ทุกคนก็ บรรยากาศดี เอารูปไปฝากสักหนึ่งกลุ่มละกันนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางกันไปต่ออีกที่นึง และอีกที่ที่กำลังจะไปนะคะ คืออุทยานแห่งชาติทะเลบัน
ต้องสำเนียงใต้สิพี่
ทะเลบัน ตอนนี้อยู่อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะคะทุกคน นี่
และที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติทะเลบันนะคะทุกคน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เยอะมากนะคะ ข้างหลังป้ายนั้นคือบึงน้ำจืดนะคะทุกคน นี่นะคะบรรยากาศนั่นคือบึงน้ำจืดนะคะ แบบจืดจืดจืดจริงๆนะคะ และมาที่นี่ก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องถ่ายรูปนั่นเอง และนี่คือรูปที่ได้ค่ะทุกคน เป็นไง ดูดีดูเลิศปะ นี่นะคะธรรมชาติแบบธรรมชาติมากจริงๆ สำหรับใครที่ไม่เชื่อว่าจืดจริงไหมนะคะ ต้องมาชิมเองแล้วค่ะที่จังหวัด Satun นะคะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศที่ทะเลบันนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งก็คือเขตแดนไทยมาเลเซีย
ตอนนี้อยู่เขตแดนไทยมาเลเซีย ตอนนี้ฝั่งมาเลเซียยังไม่เปิดนะคะ
ยังไม่ทันสิ้นคำพูดคำว่าอยู่เขตแดนไทยมาเลเซียฝนก็สาดลงมาเลยค่ะทุกคน ก็มาหลบฝนกันสิคะรออะไรนะคะ นี่ก็นั่งรอไปเห็นประตูฝั่งนู้นไหม ไอ้นั้นก็คือประตูฝั่งที่ไปมาเลเซียนะคะ อันนี้คือคุณอาของดิฉันเองค่ะทุกคน ฝนตกขนาดนี้ฉันต้องปักตะไคร้แล้วไหม โอ้ยไม่นะ ประตูฝั่งนู้นนะคะ คือไทยมาเลเซียนะคะ อันนู้นฝั่งมาเลเซียนะคะทุกคน แต่ฝั่งนี้คือฝั่งไทยนะคะ เราไปฝั่งนู้นไม่ได้เพราะว่ายังไม่เปิดนะคะ
ประเทศไทย Thailand
ฝนซาลงแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันค่ะ ก็ยังมีร้านค้าระหว่างเขตแดนไทยมาเลเซียอยู่ฝั่งไทยนะคะ ก็ยังเปิด
ตะกร้าเอาเลย
บริการขาย
โอเค
ของอยู่นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นร้านที่ขายขนมจากฝั่งมาเลเซียแบบเยอะมากนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะทุกคน ร้านที่ยังเปิดอยู่ก็ยังมีบ้างนะคะ เพราะว่าร้านทั่วไปก็ปิดไปแล้ว เพราะว่าสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะทุกคน และนี่ก็คือขนมที่อีฉันได้มานะคะ
ค่าขนมมา
ก็จบทริปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน ก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ระหว่างทางกลับบ้าน ก็จะมีร้านค้าทั่วไปที่ปิดแบบเยอะมากนะคะ เนื่องจากพิษโควิดนั่นเองทุกคน นี่คือบรรยากาศที่เราไปเที่ยวกันวันนี้นะคะ ก็คือคนน้อยมาก ก็จบกันไปแล้วสำหรับทริปนี้นะคะ นี่คือน้องๆที่มาจากเชียงใหม่ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน อย่าลืมไปติดตามเพจนูริดาแบรนด์แล้วก็นูริดาเอ็นเตอร์ไพรส์ทั้งใน Facebook และ IG นะคะทุกคน ใครที่คอกาแฟอย่าพลาดนะบอกไว้เลยว่าเลิศจริง